กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กับผู้รู้ทุกท่านค่ะเดินธรรมสำนึกดีพี่น้องที่มีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ ชื่อสมทรงนะคะนาแสงทอง ชื่อเล่นติ๋มที่ทางธรรมพ้นทุกข์ค่ะ อายุหกสิบเจ็ดปี เป็นจิตอาสาสังกัดภาคกลางสวนป่านาบุญสามปทุมธานี ก็ เอ่อ ตอนตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านก็ เอ่อมีสภาวะมีสภาวะตั้งแต่เอ่ออยู่อยู่สวนเก้าแล้วค่ะ เอ่อตอนนี้ก็จะจะมาเล่าถึงสภาวะย้อนหลังนะคะ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะคะเอ่อตอนนี้กำลังศึกษา ศึกษาสถาบันอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ อริยปัญญาตรีนะคะ ปีที่สี่ค่ะผู้ผิดผิดถูกถูกขออภัย <laughs> ก็ จะมาเล่าเล่าเหตุการณ์สภาวะนะ ก็ตอนนี้มาอยู่บ้านนะคะ ก็พอดี หลานหลานเห็นนะคะทักขึ้นมาว่า โอ้ย่าฟันหลอแล้วนะ <laughs> ค่ะที่ที่ที่ฟันฟันหักข้างล่างนี่ซี่หนึ่งนะคะก็คือ อ่าเป็นสภาวะที่ที่ยึดค่ะยึดความแข็งแรงค่ะ แข็งแรงของฟันนะคะ ที่ที่เคยเคยเคี้ยวเคยอะไรดีๆแข็งแรงมากแล้วสุขภาพก็แข็งแรงตอนนี้ก็ ก็มีความประมาทค่ะ เอ่อเมื่อตอนอยู่สวนข้าวตอนนี้กินเอ่อ กินกล้วยฉาบนะคะยังไม่ระระมัดระวังนะคะ โดยประมาทก็เคี้ยวไปคำหนึ่งเสียงดังเป๊ะเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วฟันฟันที่ที่เคยยึดไว้มันจะไปนะ ค่ะก็ณตอนนั้นก็ก็โยกค่ะโยกมาหนึ่งเดือนแล้วก็หลุดไปหลุดไปภายในหนึ่งหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากที่แปรงฟันแล้วก็หลุดออกมา แต่ก็ไม่มีเลือดค่ะ ไม่มีเลือดออกก็ ก็ดีค่ะใครๆก็ทักว่าเออฟันหักอะไรมีเลือดสักหยด <laughs> ค่ะคนที่สวนเก้าทักไว้ นี่นี่ก็คือกิเลสที่จับได้นะคะ คือความยึดมั่นถือมั่นค่ะ คืออยากอยากให้ฟันหรือร่างกายก็ช่างให้มันแข็งแรงตลอดตลอดคง คงทนถาวรนะคะ โดยเฉพาะฟันเนี่ยค่ะเคี้ยวอะไรมันก็อร่อยนะคะ เพราะว่ากินกินได้เคี้ยวได้ละเอียดเนี่ยค่ะใครๆก็บอกว่าโอ้ป้าติ๋มแข็งแรงเนาะฟันนี่เคี้ยวก็ก็ก็เลยเนี่ยเคี้ยวอะไรก็ดีเนี่ยตอนนี้ความยึดมั่นถือมั่นนะคะ พอเจอตรงนี้ก็ก็เลยล้างค่ะ ล้างกิเลสความอยากนี้คืออยากให้เขาแข็งแรงอยู่กับเราตลอดเวลาก็คงจะไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีความพร่องความพลาด บ้างถ้าเผื่อว่าเป็นอย่างนี้ไปคนก็ไม่ไม่รู้จักตายนะคะ <laughs> ก็ก็คือเป็นอะไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยนี่ก็คือได้สภาวะที่ อ่าที่เป็น ที่เป็นของจริงค่ะที่ที่มันก็ต้องเป็นของเขาอย่างนี้นะคะด้วยสัจจริงคือจะแข็งแรงคงทนถาวรตลอดไปคงไม่ใช่นะคะอันนี้คือ คือทำให้ให้ทุกข์นะคะที่ที่ยึดว่าของเราก็จะดีดีตลอดไปอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ค่ะอ่านี่ก็คือการล้างออกไปออกไปทีละตัวทีละตัวก็คือ อ่ากิเลสที่จับได้ก็หลายตัวแต่ก็ก็จับได้ไวค่ะก็คือได้ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะฟังทุกวันก็ ก็ได้ ได้มาคิดได้ว่าเออแล้วเราจะยึดไปทำไมคือความยึดความอยากนั่นก็คือทุกข์ใช่ไหมคะ ทุกข์ทุกข์มากค่ะนี่ก็นี่หัดหัดหาทุกข์แล้วนะคะ <laughs> จากไม่มีทุกข์นี่คือคือได้ทุกทุกข์ที่ตัวเองสร้างขึ้นนะคะ เอ่อมันก็คือคือกิเลสตัวหนึ่งที่ที่เกิดจากความอยากค่ะ อยากได้นู่นอยากได้นี่ก็คือความอยากของเรานะคะมันก็ไม่ไม่ใช่นะคะอยาก อยากอยากน้อยก็ ก็กิเลสกิเลสนะแม้น้อยแม้น้อยก็ก็เหม็นมากนะคะที่ท่านอาจารย์บอกว่านี่ก็พยายามพยายามจะจะหาหาเหตุนะคะหาเหตุว่าเอ๊ะเรามีตัวทุกข์อะไรบ้างนะถ้าเห็นนี่ก็คือถ้าเห็นทุกข์แล้วเราก็จะได้เห็นธรรมจริงๆแล้วนะคะ <laughs> ที่ก็ดีใจที่ตัวเองเออย้อนไปถึงสภาวะที่เออที่หลานทักคำเดียวว่าโอ้ก็เออย่าฟันหลอแล้วนี่คือเกิดเกิดสภาวะขึ้นมาอ๋อเราจริงๆด้วยเราไปยึดไอ้ตรงนี้เองเออแต่มันจะแข็งแรงคงทนถาวรกับเราตลอดไปมันก็ไม่ใช่เลยก็ก็ต้องขอบคุณหลานนะคะที่ที่ได้ได้ได้ให้ได้มีสภาวะวันนี้ย้อนหลังไปเออเมื่ออยู่สวนเก้ากินอย่างไม่ระมัดระวังใครใครเขาทักก็เออฟันแข็งแรงก็ยิ้มตีชอบสิคะ <laughs> ชอบสิคะคำชมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตอนนี้ก็จับสภาวะได้แล้วก็มีหลายตัวอยู่นะคะที่ที่ออกมาเนี่ยก็จะล้างไปทีละตัวทีละตัวเนี่ยก็ก็ ทั้งหมดนี้ก็ได้ได้ความรู้จากจากที่ขยันฟังธรรมค่ะแม้จะอธิบายไม่ค่อยเป็นแต่ก็ขยันฟังธรรมะพาพ้นทุกข์ทุกวันนะคะจากท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็พี่น้องที่ก็นั่งฟังมาหลายชั่วโมงสนุกค่ะทุกทุกคนพูดดีมากเลยก็ได้ธรรมะตอนนี้เนี่ย ก็พยายามจะให้เป็นคนสุดท้ายก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าได้ฟังฟังฟังไปเนี่ยได้ความรู้มากค่ะ คนชอบฟังธรรมะนะคะแต่แต่ให้ให้เรื่องคงจะจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ อ่า ค่ะขณะนี้นะคะอยู่ที่บ้านค่ะบำเพ็ญ บำเพ็ญงานนี้นะบำเพ็ญงานที่ ที่ถนัดนะคะก็ซ่อมเสื้อผ้าเยอะเลยค่ะ <laughs> อย่างน้อยก็ให้ลูกนี่ก็เยอะเลยค่ะอยู่อยู่ที่สวนเก้าก็เนี่ยงานสนุกกับอันนี้นะคะถึงอยู่ได้ค่ะอยู่ที่บ้านกับสวนเก้าก็คือไม่ต่างกันนะคะไม่ไม่ค่อยได้ไปสวนกับเขาทำอันนี้ตามที่ถนัดนะคะไปก็เกะกะเขาเปล่าๆนะคะก็ก็เลยมีมีความสุขกับกับบำเพ็ญงานตรงนี้นี่ก็แล้วก็ ท้ายนี้ก็ขอกราบกราบขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาสได้ได้มาแบ่งปันสภาวะที่มีความอยากความได้กับกับเขาเหมือนกัน ในชาตินี้ก็ก็มีเอ่อมีความพร่องความพลาดกับเขาบ้างเหมือนกันนะคะเอ่อที่ที่จะได้เห็นทุกเห็นทุกทุกวันนี้ก็ เอ่อก็เพราะว่าเพราะว่าจับตัวกิเลสได้แม้คำเดียวนี่ก็ แม้แม้แต่ว่าคำเดียวที่ที่หลานทักมานี่ก็ทำให้เกิดสภาวะของของความเห็นทุกข์ได้ที่ที่ทำขึ้นเองนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะป้าพ้นทุกข์ โชคดีนะคะที่หลานมาทักทำให้ได้เห็นกิเลสตัวนี้ที่มันนอนเนื่องอยู่
ค่ะ
ถ้าหลานไม่ทักก็อาจจะไม่ได้คิดนะคะ
ค่ะ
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 เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่เราได้เห็นกิเลสแล้วก็ล้างกิเลสค่ะค่ะเห็นคุณรู้นิดหน่อยเปิดกล้องมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เห็นคุณรู้นิดหน่อยค่ะ
อนุโมทนาค่ะป้าติ๋ม
ค่ะสาธุค่ะ
อ่าเราไปที่สปปลาวอีกรอบหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
สาธุค่ะ